นะรถคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดครับ เอกสารสมบูรณ์ครับ แต่เทคโนโลยีของ Civic เนี่ยค่อนข้างจะได้มาที่ล้ำกว่า กับเงินที่จ่ายแพงกว่า ค่อนข้างจะได้มาคุ้มค่ากว่าครับ ในราคาป้ายแดงตั้งอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้บริขายท่านผู้ชมเพียง Civic ครับ Civic ทำไมต้องเป็น Civic ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะเข้าใจแล้วก็เห็นในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ว่ากระแสของ Honda Civic กำลังมาแรงมากครับ คันนี้ครับเป็น Honda Civic เอฟ ซี เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ครับ รายละเอียด detail ของตัวรถเขาตัวนี้ผลิตมาทั้งหมด สอง รุ่น จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ ซึ่งตัวนี้ที่บอยนำมาเสนอท่านผู้ชมครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ตัวท็อปสุดตัว อี แอล ครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอย add ไลน์ คิว อาร์ Code ไปครับ บอยมีให้เลือกทุกรุ่นนะครับ แต่ตัวนี้ถูกใจคันนี้ add คันนี้เข้ามาได้เลยครับ หรือว่าจะถามคันอื่น ถาม add ไลน์เข้ามาหาบอยได้เลยครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ โคมไฟหน้าครับ เราได้โคมไฟหน้าในตัว อี แอล เนี่ยให้มาเป็นโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็ได้ตัวไฟ daytime ครับ เป็นตัว แอล อี ดี ครับ กันชนหน้านะครับ ได้ไฟตัดหมอกมาตัดกรอบคิ้วด้วยโครเมียมครับ ตัวนี้ได้สเกิร์ตชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ตัวไฟหรี่ครับนี่ไฟหรี่ตัวนี้นะครับ เป็นแสงสีส้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะ ไม่ใช่ไฟเลี้ยว เป็นแสงสีส้ม แต่บางคนเขาก็ไปเปลี่ยนตัวกรอบตัวเนี้ยกรอบพลาสติกตัวเนี้ย เป็นสีส้ม เป็นสเปคอเมริกาก็จะเป็นสีส้มนะ หรือจะเป็นสีรมดำก็สวยดีเหมือนกัน มาดูที่ตัวแม็กและยางกันบ้างครับ แม็กตัวนี้ครับ แม็กตัวนี้เป็นแม็กตัวใหม่ของ Civic เป็นตัวโฉมก่อน Minor Change นะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิกครับ ให้ขนาดยางมาที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ครับ ยางตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สวยๆเลยตัวนี้เนี่ย ด้านข้างครับ กระจกมองข้าง ปรับและพับไฟฟ้าครับ สำหรับตัวนี้มีอะไรแตกต่างจากตัวโฉมปี สิบแปด ก็คือตัว Honda Lane Watch ตัวนี้ครับ ซึ่งจะมีเข้ามาให้ในตัวนี้ ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น เอฟ อี ซึ่งเป็นตัวปัจจุบันนะ ตัวนี้ได้ Honda Lane Watch มา ประตูครับ ได้คิ้วโครเมียม ทุกบาน ตัดกรอบประตูทุกบาน มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ มีปุ่ม keyless กดล็อก เปิดล็อก ปิดล็อกประตูตรงนี้ มาดูภายในบ้างครับมา แผงข้างประตูครับ วัสดุตรงนี้นะครับเป็นหนังได้ลำโพงเสียงแหลมมาหนึ่งตัว มือเปิดประตูเป็นสีเทาครับแล้วก็ได้ที่เท้าแขนกับผนังด้านข้างนี้เป็นหนังครับด้านล่างนี้เป็นพลาสติกครับได้ที่วางแก้วมา มาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับ นี่ ครับเห็นรอยคีบไหมครับเดิมหมดเลยครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมหมด สวยงามมากครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเพจตัวรถกัน นี่คือหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ M R H F C เห็นไหมครับทำไมเขาเรียก F C คือรหัสตัวถังเขาเป็น M R H F C ครับลงท้ายด้วย ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ดูรหัสตัวถังครับนี่ M R H F C ลงท้ายด้วย ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ตรงกันครับ นี่เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับ รหัสเครื่อง อาร์ สิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นี่เองครับรหัสเครื่อง อาร์ สิบแปด นะครับลงท้ายด้วย ศูนย์ สาม หก สอง ห้า นะ รหัสเครื่องครับ อาร์ สิบแปด ลงท้ายด้วย ศูนย์ สาม หก สอง ห้า หมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังตรงกันครับ ชัดเจนครับคันนี้มาดูประตูหลังด้านซ้ายมือบ้าง แผงข้างประตูครับตัวนี้เป็นพลาสติกและด้านนี้เป็นหนังครับที่เท้าแขนเป็นหนัง มือเปิดประตูเป็นสีเทาได้ที่วางแก้วมา ที่จะต่างกับประตูหน้าถ้าประตูหน้าวัสดุตรงนี้เป็นหนังนะแต่ประตูหลังเนี่ยเป็นพลาสติก มาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับมา นี่ครับตั้งแต่รอยคีบเลยครับ นี่ นะครับ สวยงามมากเม็ดอาร์คเดิมหมด ได้ตัวเสาอากาศครีบฉลามมาครับได้ fin shark มา ตรงนี้นะ แล้วก็มาดูด้านท้ายครับไฟเบรกตัวนี้ให้ไฟเบรกส่องสว่างมาทั้งหมดสี่ตำแหน่งเลยตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สามแล้วก็ตำแหน่งที่สี่ในตัวรถตรงนี้ครับ ได้กล้องถอยมา กล้องถอยมาแล้วก็รายละเอียดของกันชนหลังตัวเนี้ยโฉมตัวเนี้ยจะได้ตัวคิ้วโครเมียมมา ไฟทับทิมอยู่ตรงนี้ นะครับและตรงนี้เป็นสเกิร์ตชุดแต่งมานะชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นสเกิร์ตชุดแต่งที่ได้มา มาดูโครงสร้างหรือว่า ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างครับ มาแหวกดูน็อตกันก่อนมา มา แหวกดูกัน เห็นไหมครับน็อตเดิมไม่เคยแกะเลยนี่ น็อตฝาท้าย แล้วก็เม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์ครางน้ำ ท้ายนะครับ แล้วก็มาดูอีกฝั่งเช่นกันครับ เม็ดอาร์คครับ แล้วมาดูน็อตครับมานี่ นี่ สวยไหม สวยเดิมไม่เคยแกะเลย ดูซุ้มยางอะไหล่ครับ ว่าซุ้มยางอะไหล่ด้านล่างเป็นยังไงกันบ้างเคยมีกระแทกมาไหม ตัวนี้ดูซุ้มด้านนอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะให้ไปดูขึ้นห้อยดูซุ้มด้านล่างกันเช่นกันซุ้มเดิมครับสวยงามเครื่องมืออยู่ครบนี่ ซุ้มเดิมเลยไม่เคยแกะไม่เคยรื้อเลย ฝากระโปรงท้ายเดิมน็อตไม่เคยขันแค่นี้ก็สบายใจได้แล้วครับอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนครับแล้วก็อะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบ มาครับ ประตูหลัง ด้านขวามือฝั่งคนขับ นี่ครับ รอยคีบครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ค เดิมหมดครับ ประตูหน้าฝั่งคนขับครับ ดูแผงข้างประตูก่อนเลยครับ กระจกให้มาเป็นออโต้คู่หน้านะครับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ แผงข้างประตูก็เช่นเดียวกันเหมือนเหมือนฝั่งนู้นเลยเป็นหนังตัวนี้เป็นหนังแล้วเล่นลายด้วยพลาสติกสีเทาตรงนี้ดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับ หรือเห็นรอยคีบนี่ ตรงนี้ของเดิมต้องเป็นแบบนี้เลยนะ เม็ดอาร์คเดิมครับสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันครับว่า บอดี้รอบคันทุกอย่างทุกประตูไม่ว่าจะเป็นหลังทุกอย่างสวยหมดละไปดูหน้าห้องเครื่องกันหน้าห้องเครื่องยนต์สวยขนาดไหนไปชมกันมาครับมาดูหน้าห้องเครื่องยนต์กัน นี่เลยมา นี่น็อตฝากระโปรง เดิมไม่เคยแกะครับ น็อตแก้มด้านใน น็อตแก้มด้านข้าง คานไฟหน้า เม็ดอาร์คคานหน้านี่ครับมาดู เม็ดอาร์คคานหน้า ดูคานไฟครับเดิมหมดเลยครับ น็อตแก้มด้านข้าง น็อตแก้มด้านใน แล้วก็น็อตฝากระโปรง สวยงามมากกล้องซูมภาพมาที่เครื่องเลยครับ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆไม่มีเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบความสกปรกบอยเอามาปุ๊บฉีดน้ำยาล้างห้องเครื่องแล้วก็ฉีดน้ำล้างตั้งขายแค่นี้เองเครื่องสวยมากจริงๆตัวนี้นะ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ วี เทค ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าค่าเฉลี่ยในการกินน้ำมันที่เห็นเห็นที่เขาทำกันได้ในเมืองนะ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรนะ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรเนี่ยขึ้นอยู่กับคนขับด้วยนะไม่ใช่ว่าเหยียบปุ๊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 บแล้วมันจะกินแค่ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรอ่ะนะครับขับธรรมดาปกติอ่ะทำได้ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรอ่ะเติมน้ำมัน โซฮอลเก้าสิบเอ็ด โซฮอลเก้าสิบห้า อี ยี่สิบ เบนซิน เก้าสิบห้า อี แปดสิบห้า เติมได้หมดในตระกูลเบนซินนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันครับว่าคุณภาพของรถคันนี้ห้องโดยสารจะใหม่สวยงามขนาดไหนไปชมกันครับมาครับเราเข้าไปอยู่ภายในเจ้า Honda Civic คันนี้กันแล้วนะครับปี สิบเก้า โฉม เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ สตาร์ทเครื่อง Push start กุญแจสองดอกครบนะครับกุญแจสองดอกครบ ในกรณีกุญแจตัวนี้ถ้าเราสามารถสตาร์ทเครื่องจากตัวรีโมทได้นะครับนะวิธีสตาร์ทเครื่องก็คือรถอยู่ในระยะกุญที่กุญแจสัญญาณกุญแจทำงานได้นะครับกดปุ่มล็อกหนึ่งทีแล้วกดปุ่มลูกศรค้างไว้นะครับนะเดี๋ยวบอยรีวิวให้ดูตอนท้ายแล้วกันว่ามันสตาร์ทเครื่องยังไงนะครับนะตัวนี้เราอยู่เข้ามาอยู่ในพวกห้องผู้โดยสารแล้วเรามาดูรายละเอียดภายในกันก่อนครับ เริ่มต้นด้านบนเลยครับคอนโซลด้านบนเนี่ย ครับวัสดุเป็นหนังครับนะแล้วก็รองลงมานะครับเป็นพลาสติกลาย Kevlar ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ตัดกรอบด้วยพลาสติกสีเทาครับตรงนี้ก็ยังเป็นหนังเช่นกันนะครับนะแล้วก็ลิ้นชักใส่ของครับมีเอกสารอยู่ด้วยเดี๋ยวมาดูเอกสารกันเลย รถครับคันนี้ผลิตปี สองพันสิบเก้า ครับรถออกจดทะเบียนเนี่ยตอนปี สองพันสิบเก้า เดือนมีนาครับนะรถ ลำดับเป็นลำดับที่สองแต่รถคันนี้เป็นรถมือเดียวเราจะดูยังไงลำดับที่สองแต่รถมือเดียวเรามาดูหน้าสิบแปดนี้ครับนี่ รถคันนี้โอนกรรมสิทธิ์มาจากบริษัท Honda Leasing ครับซึ่งมี Honda Leasing เจ้าเดียวอยู่ในลำดับของหน้า สิบแปด ซึ่งการเปลี่ยนคู่ครอบครองก็จะมีรายละเอียดในหน้านี้ฉะนั้นบริษัท Honda Leasing โอนให้กับผู้เช่าซื้อคนนี้นะครับที่เป็นจัดไฟแนนซ์นะครับนะ ก็ลำดับเดียวเอกสารชัดเจนสวยงามครับ มาดูตัวรายละเอียดเกี่ยวกับคู่มือการใช้งานครับตัวนี้สมุดรับประกันครับ warranty book ครับมาดู warranty book กันบ้าง ดูซิว่ารถออกเมื่อไหร่นี่ ออกวันที่เก้าเดือนสองปีสองพันสิบเก้าครับนะจดทะเบียนตอนเดือนสามนะครับก็เนี่ยปีสองพันสิบเก้าชัดเจนครับรายละเอียดการดูแลเช็คระยะครับมา รถเข้าเช็คระยะครั้งแรกครับตอน หนึ่งหมื่น กิโลครับ แล้วก็มา สองหมื่น กิโลเช็คระยะแรกตอนวันที่สามเดือนแปดปีสองพันสิบเก้าครับนะออกรถมาเดือนสองแล้วก็วิ่งไปหกเดือนก็เอาเข้าเช็คระยะที่หมื่นกิโลแรก นะครับแล้วก็เช็คระยะรอบที่สองผ่านมาเป็น สองหมื่น โล สามหมื่น โล นะครับแล้วก็ สี่หมื่น โลนะครับ สี่หมื่น โลเข้าเช็คปีสองพันยี่สิบเอ็ด ห้าหมื่น โลยังปียี่สิบเอ็ดอยู่ครับเป็น หกหมื่น โลปียี่สิบสองครับ แล้วก็ หกหมื่นเจ็ดพัน โลปีสองพันยี่สิบสองเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ เจ็ดหมื่นสามพัน โลปีสองพันยี่สิบสองมาวิ่งมาใช้งานเยอะหน่อยก็เป็นช่วงนี้ครับแล้วก็มา แปดหมื่น โลตอนปีสองพันยี่สิบสามครับ เก้าหมื่น โลเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสามและ หนึ่งแสน กิโลเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสามครับนะรถคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดครับเอกสารสมบูรณ์ครับชัดเจนรถคันนี้ เช็คในศูนย์ก็ได้นะครับนะใครต้องการบอกคุณบอยอยากได้สำเนาไปเช็คประวัติรถคันนี้ในศูนย์หน่อยขอมาได้เลยครับ add ไลน์มาได้เลยครับมาดูที่หน้าจอครับมา หน้าจอทัชสกรีนครับ เล่นอะไรได้บ้าง ตัวนี้สิ่งฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาคือสามารถการอัปโหลดตัว แอปพลิเคชันลงตัว main เครื่องได้ครับนะ เปิดเบราว์เซอร์ได้นะครับ ดาวน์โหลดได้ติดตั้งแอปได้ครับนะ มีแกลเลอรี่ทุกอย่างเนี่ยมีครบชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีพวก audio ข้อมูลการเชื่อมต่อโทรศัพท์ครับ การตั้งค่า ตั้งค่ามันตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ ตั้งแต่ตัวข้อการตั้งค่าข้อมูลรถยนต์ ข้อมูลรถยนต์เนี่ยมันก็มีตั้งค่ามิเตอร์ ตั้งค่ากุญแจอัจฉริยะ ตั้งค่าไฟฟ้า การตั้งค่าประตูหน้าต่างเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ตั้งค่า อันนี้อ่านตามคู่มือได้นะครับ ถามว่าบอยเองชำนาญตรงนี้ไหมบอยก็ไม่ค่อยได้เล่นทุกเมนูนะครับ แต่ว่าก็พอจะรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ แอร์ครับ แสดงผลเป็นดิจิตอลบอกอุณหภูมิแอร์ผ่านหน้าจอวิทยุตรงนี้ครับ แต่ถ้าเราจะกดเป็นแผงหน้าปัดแอร์ขึ้นไปเลยกดตัวนี้ครับ ตรงกลางนี้ นะครับ ก็จะมีตัว เป็น touch screen เช่นกันนะครับ ปรับเดี๋ยวแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับพัดลม ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ปุ๊บเราปรับพัดลมตัวนี้ครับ พัดลมความแรงพัดลมความเบานะครับ อุณหภูมินะครับ อ่า ด้านล่างนี้ครับคอนโซลนะครับ มีตัว power outlet มาครับ แล้วก็จะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ครับ นี่ ยู เอส บี ตรงนี้เป็นที่วางของครับ ก็กุญแจมาโชว์ให้ดูกันเลยอยู่แล้วเมื่อกี้สองกุญแจสองดอกครบคันนี้ ทุกอย่างครบเอกสารชัดเจนครับ มาถึงเกียร์ครับ เกียร์ครับ มีตั้งแต่ step ตัว L ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R ซึ่งในตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ย มันจะไม่มี paddle shift ที่พวงมาลัยมานะครับ ฉะนั้นเกียร์ตัวเนี้ยถือว่าเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เกียร์ ซี วี ที ถือว่าใช้ได้ครับ มีปุ่ม Econ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า นี่มาให้ครบ ที่วางแก้วครับ นี่ ปรับเป็นสองช่องได้ ครับ ปรับเป็นสองช่องได้หรือว่าจะใช้เป็นช่องเดียวอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ได้ที่วางของมา เปิดเข้ามาข้างในครับ ได้พอร์ต ยู เอส บี มาอีกหนึ่งพอร์ตครับ พอร์ต ยู เอส บี มาตรงนี้ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับครับ เบาะตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารก็เป็นเบาะปรับธรรมดาครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นผ้าลายหมากรุกครับ ใช้ได้ครับ สวยงาม พวงมาลัยครับ มา พวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง ฝั่งซ้ายมือนี่เป็น multifunction นะครับ เกี่ยวกับ วิทยุระบบ entertain วิทยุ ฝั่งขวามือเป็น cruise control มาดูที่จอเรือนไมล์กันครับ รถคันนี้ วิ่งไปแล้ว หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลครับ รถปี สองพันสิบเก้า อายุรถ สี่ ปีวิ่ง หนึ่งแสนห้าพัน ตกปีละประมาณ สองหมื่นห้าพัน โล ไม่ไม่เยอะไม่เยอะยังไม่เยอะ ค่าเฉลี่ยของรถ มือสองปีหนึ่งไม่ควรเกิน สามหมื่น กิโล อันนี้วิ่งปี สองหมื่นห้าพัน ถือว่ากลางๆ มาดูช่วงท้ายๆ ใกล้ๆ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คันนี้ก็น่าจะวิ่งใช้งาน เยอะหน่อยแค่นั้นเอง แต่ว่าตัวเลขไมล์กับตัวค่าเฉลี่ยของปีเขาแล้วเนี่ยถือว่าไม่เยอะครับ สำหรับพวงมาลัยด้านหน้าคอนโซลทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเรามาดูหลังคาและความสะอาดของเพดานหลังคากันบ้างว่าให้อะไรกันมาบ้าง ให้ไฟส่องแผนที่มาสองตำแหน่งม่านบังแดดได้กระจก สองหน้ามาทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับครับ สำหรับ feel การนั่งด้านหน้า Civic เนี่ย บอยรีวิวไปหลายคันแล้วชอบชอบตรงที่ว่า ตำแหน่งของเบาะนะครับว่าจะปรับต่ำเลยหรือว่าปรับสูงขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ถือว่ายังอยู่ในอารมณ์ของคำว่าหนึบอะพอนั่งแล้วรู้สึกว่ามันกระชับมันหนึบ การนั่งรถคันหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันกระชับนะแบบการ control รถเนี่ยมันอยู่ที่ความมั่นใจเดี๋ยวบอกว่าบอยนั่งเบาะ Civic สรีระของเขาออกแบบมาได้ดีมากตัวบอยเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักหนึ่งร้อยห้ากิโลกรัมนั่งอยู่ในนี้ก็ถือว่าสบายๆครับ feel การนั่งดีไม่อึดอัดไม่แคบเดี๋ยวเราไปชม feel การนั่งหลังกันครับว่าการนั่งจะเป็นอย่างไรบ้างพอมาเป็นผู้โดยสารแล้ว feel รู้สึกจะเป็นอย่างไรไปชมครับไปเข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับนั่งสบายมากพอเข้ามานั่งปุ๊บหย่อนก้นลงมานั่งเนี่ยองศาของเบาะเนี่ยประทับใจเลยก็ใน Camry ใน Accord ใกล้เคียงองศาเดียวกันนะครับกับ Camry Accord คือ feel การนั่งเนี่ยเวลาเบาะนั่งหลังเนี่ยถ้าเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยมันจะเมื่อยใช่ไหมถ้าเอนมากไปมันก็จะ ไม่ไม่สบายตัวแต่นี้องศากำลังดีเลยนะครับคำนวณมาได้ดีเลยสำหรับผู้โดยสารถ้านั่งกันสองคนนี่กางตรงนี้มา ได้ที่วางแก้วที่เท้าแขนมาครับ ถือว่าใช้ได้สำหรับแผงข้างประตูก็มีที่วางแก้วให้ด้านข้างอยู่แล้วตัวไฟเพดานเขาเรียกว่าไฟห้องโดยสารได้มาตรงนี้ใช้ได้ครับตัวพรมเนี่ย ทำมาให้เป็นเซ็ตบล็อกเลยนะเห็นไหม ทุกอย่างเข้ารูปหมดเลยครับตัวพรมเนี่ย ได้แค่นี้ไปถือว่าคุ้มค่านะครับเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันลองขับขี่กันว่าการขับขี่เป็นอย่างไรบ้างไปชมกันครับมาครับเดี๋ยวเราไปลอง test drive เจ้า Civic เอฟ ซี ปี สิบเก้า คันนี้กันตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับตัวท็อปมันจะเช้งก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปัจจุบัน ลองทางขรุขระซะหน่อย ทางลงหลังโชว์รูมนี่เป็นเนินลงไปเลยนะเนี่ยมีทางขรุขระดูเห็นไหมครับติดไม่ติดครับไม่ติดโอเค ลองช่วงว่างระหว่างพวงมาลัยครับเพราะว่ารถ อย่างเงี้ยเวลาเราลอง test drive เนี่ยรถมือสองเนี่ยเราก็ดูครับว่าอะไรมันหลวมไปบ้างหรือเปล่าครับ ปล่อยไหลครับแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาครับ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กนะครับนะโช้คเชิร์ทุกอย่างปกติหมดช่วงล่างสมบูรณ์ครับ อ่ะไปลองอัตราความความเร็วกันบ้างอัตราการเร่ง นะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าที่ให้มาในเจ้า Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับ เดี๋ยวลองเหยียบดู ตัวนี้ถ้าเป็นโฉมเป็นเชนแล้วเนี่ยเวลาเรายกไฟเลี้ยวปุ๊บจะมี Honda Lane Watch ขึ้นเห็นไหมครับ กล้องน่าจะ เปิดอะไรอยู่นี่ Honda Lane Watch มีแนวเส้นนะครับหรือว่าจะกดใช้กดปุ่มเอาก็ได้กดปุ่มก็ขึ้นนะครับยกไฟเลี้ยวก็ขึ้น มาครับเดี๋ยวลองเหยียบดู นี่กดแค่ครึ่งคันเร่งนะ อันนี้คือกดเต็ม ครับอัตราเร่งถือว่าดีครับนะตัวเนี้ย ค่าเฉลี่ยของเขาในการในใช้ในกรุงเทพเนี่ยวิ่ง โดยทั่วไปเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยยี่เนี่ยนะครับ เวลากดคันเร่งนะรอบมาไวครับนะใช้ได้แต่ถ้าเราจะไปเทียบกับไอตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเนี่ยมัน torque คนละอย่างกันเพราะตัวนั้นเป็นตัวมีเทอร์โบตัวนั้นมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้าแต่ตัวนี้มันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าเหมาะสมกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ครับใน Toyota Altis ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ Toyota Altis เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้มาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าเหมือนกันแต่เทคโนโลยีของ Civic เนี่ยค่อนข้างจะได้มาที่ล้ำกว่าความคุ้มค่าของ Civic กับเงินที่จ่ายแพงกว่าค่อนข้างจะได้มาคุ้มค่ากว่าครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันครับหลังจากที่เราลอง test drive กันแล้วแล้วก็ไปขึ้นหอยดูช่วงล่างกันซิว่าตำแหน่งของโช้คแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างยางเพลาขับลูกมงลูกหมากไปดูครับไป มาครับเรามาดูช่วงล่างกันแบบชัดๆเปิดไฟก่อน ดูปลายท่อเนี่ย ดูตั้งแต่ปลายท่อเลยเห็นไหมครับสมบูรณ์อยู่ไม่มีสนิมไม่มีผุไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็มาดูโช้คกันครับมาโช้ค เห็นไหมครับโช้คส่งถึงด้านบนเลยไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับนะปีกนกสวยๆครับไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยบิดไม่มีรอยกระเทาะไม่มีรอยอะไรครับคานครับดูคานกลางเนี่ยคานคานหลังเนี่ย คานล้อกลางกลางหลังเนี่ยแล้วก็ดูปีกนกครับนี่มีมีนิดๆหน่อยๆนี่มีนิดๆหน่อยๆมีรอยขูดนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูโช้คกันครับเนี่ยโช้ค นะ สวยๆช่วงล่างด้านหลังสวยสวยงามตัวนี้พ่นกันสนิมมานะเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ มาดู นะครับแผ่นซับความซับเสียงครับตัวนี้แผ่นซับเสียงมาดูด้านหน้าครับนี่ดูท่อเส้นนี้มาเลยนี่ท่อเดิมๆเนี่ยเป้งๆเนี่ย ครับ มาดูยางเพลาขับครับมา นี่ ยางเพลาขับครับเดิมๆนิ่มๆนี่เอามือเห็นไหมนิ่มๆเลยก็ดูโช้คครับ ช่วงล่างครับไม้ตีกลองครับแล้วก็ดูเพลาขับดูปีกนกเนี่ย สวยๆครับมาดูอีกข้างครับมา นี่มีนิดหน่อย มีนิดหน่อยนะครับมีนิดหน่อยคือบอกว่า คูดด้านประเภทว่าเอ่อลงทางชันอะไรเงี้ย มีนิดหน่อยก็แต่ก็ถือว่าสวย เดิมครับแล้วก็ดูยางเพลาขับครับตัวนี้ยางเพลาขับ นี่ครับเห็นไหม นิ่มๆแล้วก็ดูโช้คข้างบนครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้ม นะ ตัวเนี้ยมีรอยขูดมานิดหน่อย ครับแต่ว่าปีกนกเดิมนี่เดิมหมดโอ้ยฝุ่นเข้าตา ครับสวยครับ ถือว่ายังถือว่าสวยอยู่ ครับมาเดี๋ยวเราไป คุยกันเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้ราคาเท่าไหร่จะซื้อเงินสดทักหาบอยใน คิว อาร์ Code ที่ให้ไปได้เลยครับนะไปชมครับป่ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda Civic คันนี้ท่านผู้ชมได้เห็นกันทุกซอกทุกมุมไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างการ test drive การขับขี่ภายในถือว่าสวยกริบเลยน่าจะเป็นรถยนต์ที่สวยอีกหนึ่งคันนะในเกรด เอ เอ เลยนะครับคันนี้นะ สำหรับคันนี้ครับเป็น Honda Civic ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้ครับ แอดไลน์ คิว อาร์ Code ไปเลยครับทักไลน์หาบอยครับได้รถใช้แน่นอนครับนะสำหรับคันนี้ในราคาป้ายแดงตั้งอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้บอยขายท่านผู้ชมเพียง หกเก้าเก้า เรื่องยอดผ่อนผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทได้เป็นเจ้าของคันนี้ฟังตัวเลขราคาฟังยอดผ่อนแล้วมันอยู่ในโจทย์ที่คุณต้องการคุณรับได้แอดไลน์หาบอยเลยครับหรือว่าติดเงื่อนไขอะไรแอดไลน์เข้ามาก่อนมาคุยกันครับนะให้บอยช่วยหาทางออกให้แก้ปัญหาให้อยากได้รถคันนี้แค่แอดไลน์หาบอยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม